ราดหน้าร้านนี้เป็นแฟรนไชส์นะครับ เป็นราดหน้าเอ็มไพร์นะ อยู่ ในซอยวัดส้มเกี้ยงจังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามเซเว่น นะเห็น
อ่า
หน้าป้ายราดหน้ายอดผักเอ็มไพร์นะครับ
ไป
เป็นแฟรนไชส์ครับ เดี๋ยวเรามา คุยกับน้อง
นี่มันเป็นแฟรนไชส์นี่เนาะ
คนขายหน่อยนะครับ
เออเขาทำงานออฟฟิศเขาก็เลยไม่ค่อยได้มา
บ้านอยู่ใกล้แถวนี้ไหมฮะ
อยู่ตรงปั๊มปตทเนี่ยฮะ
อ๋อหน้าปั๊มก็มีอีก หน้าปั๊มคนกาดเหรออะไรมีด้านหน้าอยู่เจ้าหนึ่งอีก แต่ป้าคนนึงอะ
เออเขาไม่ชอบกินนะก็ชอบแล้วแต่รสชาติ ใครชอบแบบไหนเนาะ เออตรงในเซเว่นก็มีอีกเจ้าหนึ่งเซเว่นตรงนั้นนะ
ใช่ครับ มีหลายเจ้าเลยสี่เจ้าเลย
เออ
แดงก็เยอะ
ใช่แล้วแต่ลูกค้าไอ้ด้านหลังก็มีออกไปทางเนี้ย ออกไปทางเส้นนี้ก็มีอยู่อีกเจ้าอันนั้นเจ้านั้นก็ซื้อบ่อยซื้อเก่าแก่แล้วแต่ไม่ค่อยได้ไป แต่อันนี้ดีใส่มันไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะนะเนี่ย ผมไม่เคยผัดนะแต่เส้นมันก่อนเป็นก้อนเลย
เส้นก้อนมันเพื่อเส้นไม่ใช่เพื่อเราผัดหัวลุง
ฮะ
มันเป็นเพื่อเส้น
อยู่ที่เส้นใช่ไหม
ถ้า ใช่ครับ
ผมว่าผัดมันเป็นก้อนกลม
ที่เราคิดว่า เรา
ๆดูดิครับ เส้นเขาไม่เป็นก้อนนะมันอยู่ที่เส้นนะคนขายบอกอะ ไม่มาฮะเนี่ย
เออเขาส่งมาให้
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราจะ คุมเราที่หมูนี่แหละ
เป็นลูกน้อง
เราสอนเราทำมันเนาะ
ครับ
อืม
มันก็จุดเดียวกันแหละแต่เวลาทำออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันนะ
เออไม่เหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่มัน
มันอยู่ที่ฝีมือแหละ คนทำอะ อาหารสูตรเหมือนกันแต่ก็ทำออกมารสชาติไม่เห็นเหมือนกันอย่างผัดกะเพราเนี่ย
ครับ
ใครก็รู้ว่าใส่อะไรเนาะ แต่ทำออกมาแล้วรสชาติไม่เหมือนกัน เขาเคยขายอย่างอื่นก่อนไหมฮะเนี่ยก่อนมาทำราดหน้า
เมื่อก่อนผมขาย ลาบเป็ดหมูแดงหมูกรอบครับ
อ๋อ
ข้าวมันไก่
อ๋อโอ้แสดงว่ามีฝีมือแล้วล่ะเนี่ย ถ้าไม่งั้นน่ะเราก็ทำยากแหละ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้มันไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ
ก่อนก็ขายดีแต่ ช่วงนี้ขายของยากไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืมใช่
ก่อนขายง่ายกว่า
ไอ้ต้นทุนมันก็เพิ่มอ่ะนะของมันก็แพงขึ้นอ่ะ
ของอยู่นี่หมูใกล้เท่าเนื้อแล้ว
หมู200 กว่าบาท
มันขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้ แพงมากเลย
<laughs> ช่วงเนี้ยหมูแพงจริงยอมรับ สามชั้นก็200 กว่าบาทละ ที่บางใหญ่ไม่รู้เท่าไหร่เนาะปกติเราก็ซื้อบางใหญ่อยู่
ปกติ ตอนนี้น่าจะ180 บาท
อ๋อก็ยังถูกหน่อยเราซื้อในแมคโครก็200 กว่าบาทอ่ะ อันนี้นะต้องสมัครไอแอปด้วยนะจะได้ลูกค้าเยอะๆ ไอแอปไลน์แมนอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
มีอยู่ใช่ไหมฮะ
แต่ ลูกค้าก็เยอะเป็นบางช่วงบางช่วงเราก็รับไม่ทัน
อ๋อเฮ้ยแต่ร้านหน้าน่าจะทำได้เยอะแล้วมันผัดทีหลายกระทะอะเนาะ อย่างตามสั่งมันเออ
ถ้าแค่รัดหน้ามันจะง่ายเฮียแต่มันมีชิวด้วยไง
เออ เออ
พอเจอชิวนี่ช้าเลย
อ๋อ
เหนื่อยด้วยต้องล้างกระทะแต่ละที
ผัดซีอิ๊วใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่อยากทำเลย มันได้ห่อเดียวอ่ะ แล้วมันยุ่งเยอะ
ไม่เราก็ผัดทีได้ละสี่ห้าห่อแต่เขาสั่งเส้นหมี่ห่อหนึ่งเส้นใหญ่ห่อหนึ่งก็ต้องผัดสองที
เออใช่ใช่ ใช่ ห่อหนึ่งอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ไม่ค่อยสั่งเหมือนกัน อ๋อไอ้แป้งนี่เขาก็คุมไว้เนาะ เออแต่ฉลาดแล้วเราทำฝึกทำเองไม่ได้เหรอแป้งเออหมูพวกเนี้ยมันไม่น่ายากเนาะ
อืม ต้องตามสูตร
เอออ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ยึดคืนใช่ไหมต้องเอาตามเขาใช่ไหมไม่งั้นเขาไม่ให้ใช้ชื่อเนาะ
บางที ต้องตามสูตรเลย
ต้องตามสูตรเขาแหละ อืม เขาต้องเสียให้เขารายปีอีกใช่ไหมครับหรือไม่เขาขายของอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็เขาปล่อยของ
อ๋อขายของอย่างเดียวเนาะไม่มีเก็บอะไรเนาะ อืม
เอา
แค่เดียว
เส้นใหญ่ให้เขาผมนี่ครับ
แต่ขายถูกไหมเนี่ย40 บาทเนี่ยเห็นว่าขายกัน50
อะไร
บาทแล้วนะ ราดหน้าเนี่ย
เราก็ตั้งราคาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้
อืม
เราก็
ไม่ดีเอา
ลดปริมาณน้อยนึงเพราะว่าหมูมันแพง
เรา เราสายขายเยอะ
ปกติไปซื้อเจ้าอื่นมัน50อ่ะ
ใช่สี่ตอนนี้เขา45
ไอ้ราดหน้าเนี่ย
50หมดแล้ว
ที่40มันไม่มีอ่ะผมยังตกใจทำไมขายแค่40อ่ะ จริง50ก็มีคนซื้อ แล้วเราใช้ของดีด้วยแหละ
หมูก็
ตลาดสดนี่ไม่มีใช่ไหม
แถวตลาดบางใหญ่ก็ไม่มีด้วยนะ
เหรออันนี้ซื้อมาจากไหนฮะเนี่ย
นี่เขาส่งมา
อ๋อเขาส่งมาแสดงว่าเขาสั่งทำแหละผมว่านะ
ครับ
สั่งโรงงานทำอ่ะ
เพราะเส้นปกติมันจะเหนียวมากเลยเส้นเหนียวเนี่ยมันผัดยากมากเลย
ใช่ ใช่ครับ ปกติผัดนิดเดียวก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม เคยซื้อเส้น
งานก็ เรื่องปลายบาท
อ่ะ ทีนี้เรามาดู ราดหน้าของน้องนะ เส้นนะครับ ใส่ลงมาก่อน อันนี้ก็ใส่ในถุงนะเรามา ถึงก็ต้อง ยีสักหน่อยเห็นว่าเขาไม่ติดกันนะเส้นเห็นไหมครับ เห็นไหมเส้นใครเส้นมันจริงด้วย มันไม่เกาะกันเลยอ่ะ ดีมาก อันนี้คือดีมากเลย ปกติเส้นอ่ะ ที่ซื้อตามตลาดทั่วไปครับ ไม่มีทางเลยที่จะแยกเส้นในขนาดนี้นะ แล้วเขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะด้วยนะ บางเจ้าใส่ซีอิ๊วดำเยอะมากเห็นไหมครับเส้นใครเส้นมันจริงนี่คือคุณภาพของเขานะครับ คุณภาพของเส้นนะเยี่ยมมากอันนี้ชมเลย เยี่ยมมากครับ ต่อไป เรามาดู ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตัวน้ำ ราดหน้านะเห็นไหมไม่คืนตัวนะครับ ไม่คืนตัวนะ นะไม่คืนตัว ผักคะน้าเขาก็ยังเขียวอยู่นะครับ ไม่สลดนะครับ ไม่ได้เอาไปลวกก่อนนะตามสูตร YouTube นะผักคะน้าผัดสดๆเลยนะผมเห็นว่าแช่น้ำแล้วก็ผัดเลยนะ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นะ นี่คือน้ำราดหน้านะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมไม่คืนตัวเนาะเทให้หมดเลยนะ นี่ผักอยู่ในถุงนานแล้วนะตั้งแต่ผมกลับจากตลาดนะ ดูนะ เดี๋ยวดูหมูนะ นะหมูนุ่มครับ นะชิ้นกำลังดีครับ นะไม่ใหญ่มาก นะผักนะครับ ยังมีความเขียว นะผักมันโดนความร้อนนะ อยู่ในถุงอบมานะครับตลอดทางเขียวได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากนะ ต้นอาจจะไม่ใช่คะน้าฮ่องกงอะไรนะมันก็คะน้าบ้านธรรมดานะแต่อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้ในราคา40 บาท 40 บาทนะครับปัจจุบันราดหน้าขณะนี้เอาในกรุงเทพในย่านนนทบุรี มีหาราคานี้ยากแล้วนะครับส่วนใหญ่จะ50 บาทขึ้นนะฮะที่ผมทานมานะ นี่เห็นไหมครับ นี่40 บาทคุณได้อิ่มๆขนาดนี้จุกๆขนาดนี้นะ นี่ดูเส้นนะ เส้นกับน้ำนะครับ โอ้ นะคุ้มมากครับ คุ้มมาก นะสำหรับราดหน้าในยุคปัจจุบันนี้40 บาทนี่คุณอิ่มแล้วเกินอิ่มด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับเรื่องรสชาติผมเคยทานแล้วล่ะนะฮะ รสชาติสำคัญอยู่ที่น้ำซุปเนี่ย ของเขาอร่อยนะครับ ตัวน้ำซุปเนี่ย น้ำราดหน้าเนี่ยนะ ตักให้ดูเนี่ยราดหน้าเขาน้ำราดหน้าเขาอร่อยครับจุดเด่นนะอยู่ที่ตัวนี้ครับ เส้นโอเคครับใช้ได้ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ในราคานี้นะครับ นะเส้นไม่กัดตัวเป็นก้อนนะฮะ ไม่เละนะเหนียวกำลังดีครับ ผักคะน้าก็ตามมาตรฐานนะครับ สรุป40 บาทราดหน้าราคานี้ คุ้มมากครับ ปกติผมเป็นคนทานราดหน้าจืดๆนะไม่ใส่อะไรเลยนะแต่ว่า สำหรับอาหารเนี่ยชนิดอื่นเนาะแต่ราดหน้าเนี่ย ผมต้องขอใส่นิดนึง มันจะเพิ่มรสชาตินะครับ ตัวพริกน้ำส้มเนี่ยนะ มันต้องมีนิดนึงเนาะ งั้นไม่อร่อย นะ ขอให้มีรสชาตินะครับ ส่วนพริกป่นกับ น้ำตาลนี่ ตามใจชอบ นะครับใครอยากใส่ก็ใส่ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะสำหรับผมคิดว่าไม่ต้องใส่ โอเคครับเรียบร้อย ลองชิมนะครับ น้ำอร่อยอย่างที่ผมบอกจริงนะ น้ำราดหน้านะครับ นะอร่อยครับ เส้น นี่ครับ โอเคครับ มีกลิ่นหอมกระทะเหนียวหนึบครับ ส่วนผักกับหมูใช้ได้ครับ ผักครับ ใส่น้ำส้มนิดนึงชูรสได้ดีมากหมูครับ หมูเป็นของแฟรนไชส์อยู่แล้วนะเพราะนั้น รับประกันคุณภาพได้หมูเป็นของแฟรนไชส์เขาหมักส่งมาแล้วนะครับ หมักส่งมาให้แล้วส่งทั่วประเทศนั้น ไม่ทำให้เสียชื่อนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ